สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆและอาจารย์ที่เคารพ เข้าสู่การนำเสนอ นวัตกรรมการศึกษา ห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในวิดีทัศน์ชุดนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นถึงวิวัฒนาการของห้องเรียน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมไปถึงห้องเรียนในอนาคตที่เราวาดฝันไว้อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่า มนุษย์ของเรามีการถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญามาตั้งแต่สมัยโบราณ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เสียอีก มนุษย์ในยุคนั้นจะอาศัยอยู่ตามถ้ำ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการล่าสัตว์ และนิยมสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมไว้บนฝาผนัง เพื่อใช้บันทึกบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ในยุคต่อมา ห้าร้อยสิบ ปีก่อนคริสตศักราช ก็ได้มีสถานศึกษาเฉพาะกลุ่มแห่งหนึ่งกำเนิดขึ้น ชื่อว่าโรงเรียนพีทาโกรัส ผู้ก่อตั้งก็คงเป็นใครอื่นไม่ได้ นอกจากพีทาโกรัส ผู้มีชื่อเสียงจากผลงานทางด้านคณิตศาสตร์ ผู้คิดค้นทฤษฎีเรขาคณิต ในสมัยนั้น โรงเรียนของพีทาโกรัส มีชื่อเสียงมาก พระมหากษัตริย์ ขุนนาง ราชสำนัก จากประเทศต่างๆ ต่างก็สนใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ในอีก หกร้อยสิบห้า ปีต่อมา คริสตศักราช หนึ่งร้อยห้า เทคโนโลยีที่ช่วยในการจดบันทึกก็ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก จากชาวจีนคนหนึ่งที่ได้ทดลองนำเยื่อไม้มาต้ม และลองนำไปตากแห้ง ก็กลายมาเป็นกระดาษเหมือนที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละค่ะ เมื่อกระดาษได้ถูกคิดค้นขึ้น และมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ก็เริ่มมีการจดบันทึกความรู้เนื้อหาในสาขาแขนงวิชาต่างๆ เขียนรวบรวมเป็นหนังสือ เพื่อใช้ตามสถานศึกษา เรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม ต้องใช้ระยะเวลาและแรงงานมนุษย์เยอะเลยทีเดียว นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นวิทยาการทางด้านสิ่งพิมพ์เลยก็ว่าได้ค่ะ ในยุคคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ชาวเยอรมันคนหนึ่งที่ชื่อโจฮัน กูเตนเบิร์ก ผู้ที่หลงใหลและชื่นชอบในงานพิมพ์ตัวอักษรเป็นอย่างมาก ก็ได้ผลิตคิดค้นเครื่องพิมพ์สำเร็จเป็นคนแรก จากแรงบันดาลใจในการไปดูงานกับบิดา เรื่องการแกะสลักตัวอักษร รู้หรือไม่คะว่าเครื่องพิมพ์นี้ส่งผลต่อวิทยาการด้านการพิมพ์อย่างมาก มีการเผยแพร่ไปสู่หลากหลายประเทศอย่างรวดเร็ว ปลายศตวรรษที่ สิบหก การศึกษาที่เป็นแบบ Public Education ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก จากประเทศสกอตแลนด์ ประเทศที่เป็นต้นแบบของการจัดการศึกษา เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่า High School หรือการเรียนในระดับชั้นมัธยมในบ้านเรา หลักสูตรปริญญาตรี สี่ ปี ก็ล้วนได้รับอิทธิพลมาจากการจัดการศึกษาของประเทศสกอตแลนด์ทั้งสิ้นเลยค่ะ หนึ่งร้อย ปีต่อมา เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกภายในชั้นเรียน ก็เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น จากการคิดค้นกระดานดำที่ช่วยถ่ายทอดความรู้ไปสู่ผู้เรียนทีละหลายๆคน การนำหนังสือมาใช้ประกอบการเรียนการสอนในชั้นเรียน ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ยุค Audio Visual Age ยุคแห่งการเริ่มต้นของโสตทัศนูอุปกรณ์ ภาพและเสียง เริ่มมีการใช้วิทยุและนำเอาเครื่องฉายฟิล์มภาพยนตร์มาใช้ในชั้นเรียน เทคโนโลยีเริ่มก้าวไปอย่างรวดเร็ว เครื่องฉายภาพข้ามศีรษะ Overhead ก็ได้ถูกคิดค้นและนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย ลดภาระในการจดบันทึกของครูผู้สอนไปได้อย่างมาก และยังช่วยขยายจำนวนผู้เรียนในชั้นเรียนไปอีกด้วย คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ยุคแห่งข้อมูลข่าวสารสารสนเทศ สื่อโทรทัศน์วิดีทัศน์ วี เอช เอส หรือม้วนวิดีโอที่เรารู้จักกัน ก็ได้ช่วยทำให้เราเห็นภาพเรื่องราวของอีกมุมโลกที่หาไม่ได้ในชั้นเรียน สื่อเทปคาสเซ็ตที่ใช้ประกอบคู่กับบทเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยุคบุกเบิกของคอมพิวเตอร์ มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในวงการการศึกษา สถานศึกษาหลายแห่ง เริ่มมีการจัดวางห้องเรียนคอมพิวเตอร์ขึ้น พัฒนาการของกระดานดำไปสู่ไวท์บอร์ด และไวท์บอร์ดอัจฉริยะ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า การสื่อสารที่เชื่อมโยงโลกทั้งใบไว้ด้วยเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้เปิดประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว จวบจนยุค Interactive Age คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เทคโนโลยีการศึกษาและการสื่อสาร หรือที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ทั้งหมดนี้จะช่วยให้การเรียนรู้ของผู้เรียนยุคปัจจุบันและอนาคต เป็นไปอย่างง่ายดาย มีความสะดวกส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Long Life Education แล้วอนาคตล่ะ เราพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันหรือยัง ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกใหม่ของการเรียนรู้ เครื่องมือที่เคยมีบทบาทในการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ จะเสริมสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับผู้เรียน อย่างเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดการข้อมูลสารสนเทศ อย่างระบบคลาวด์ ก็จะถูกนำมาใช้กับงานด้านการศึกษา Cloud Computing หรือการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ ที่มีความยืดหยุ่น และเต็มไปด้วยทรัพยากรสำหรับเรียนรู้ การเข้ามาจัดการระบบสารสนเทศของ Cloud Computing ยังส่งผลถึงระบบงานทะเบียนผู้เรียน การจัดเก็บข้อมูล การบรรจุบทเรียนคอมพิวเตอร์ที่ได้ถูกพัฒนาขึ้น รวมไปถึงสื่อการสอนสำหรับครูผู้สอน ภายในชั้นเรียน กระดานดำที่เคยเป็นเครื่องมือให้คุณครูได้ขีดเขียน ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ไปยังผู้เรียน ก็ได้ถูกพัฒนาและปรับปรุง เปลี่ยนไปเป็นกระดานอัจฉริยะ หรือ Glass Technology กระดานสมัยใหม่ที่ทำให้บทเรียนเนื้อหาที่มีความน่าเบื่อหรือซับซ้อน เปลี่ยนไปสู่ความน่าตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ ด้วยการแสดงผลที่สมจริง ผู้เรียนจะได้ทดลองร่วมมือกันทำงานและแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกัน ด้วยการประสานการทำงานกับระบบคลาวด์ที่เชื่อมต่อทรัพยากรความรู้ผ่านเครือข่าย ผู้สอนจะสามารถนำเสนอเนื้อหาข่าวสารใหม่ๆ มาเปิดโลกทัศน์ของผู้เรียนได้ และด้วยความสามารถทางด้าน interactive กระดานดำอัจฉริยะจะสามารถโต้ตอบและแสดงผลการทำงานได้แบบเรียลไทม์ ครูผู้สอนจะเปลี่ยนรูปแบบการสอนจากอดีตที่เน้นการบรรยายหน้าชั้นเรียน ถ่ายทอดองค์ความรู้แต่เพียงฝ่ายเดียว มาเป็นการสอนในรูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และให้ผู้เรียนแก้ไขปัญหาจนเกิดความรู้ด้วยตนเอง โดยครูผู้สอนมีหน้าที่แนะแนวทาง และใช้เทคโนโลยีในการสร้างเสริมให้เกิดการเรียนรู้ นอกจากนี้ครูผู้สอนยังสามารถใช้ประโยชน์จากระบบคลาวด์ในการติดตาม ความก้าวหน้าของผู้เรียนเช่น การตรวจสอบบทเรียนที่ผู้เรียนเข้าไปศึกษาซ้ำบ่อยๆ เป็นต้น ผู้เรียนจะสามารถค้นคว้าหาความรู้ที่ไม่เข้าใจหรือสงสัยขณะทำการเรียนการสอนได้อย่างทันที ซึ่งก็ตรงกับทฤษฎี Constructivism ที่ให้ผู้เรียนได้ปรับความรู้ภายในกระบวนการคิด จากการแก้ไขปัญหาหรือปัญหาที่ความรู้เดิมไม่สามารถแก้ไขได้ และด้วยเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนจะมีความคิดสร้างสรรค์หรือจินตนาการที่กว้างไกลกว่าเดิม และเมื่อผู้เรียนได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี คำแนะนำจากครูผู้สอน ผู้เรียนจะเกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพและความสามารถในการจำที่คงทน ภายนอกห้องเรียน ผู้เรียนและผู้สอนจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ผู้เรียนยังสามารถเข้ามาสืบค้นความรู้จากแหล่งเรียนรู้ระบบคลาวด์จากนอกห้องเรียนได้ด้วยอุปกรณ์ไร้สาย หรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ จำพวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เป็นต้น ผู้เรียนยังสามารถออกไปค้นคว้าความรู้นอกห้องเรียน และส่งผลงานมายังผู้สอนได้อย่างทันที และด้วยทรัพยากรความรู้อันมหาศาลที่บรรจุไว้ภายในระบบคลาวด์ยังสามารถนำมาเปิดเป็นการสอนผ่านระบบออนไลน์ หรือที่เราเรียกการเรียนแบบนี้ว่า Massively Open Online Course หรือ มูค นับว่าเป็นการเผยแพร่สืบทอดความรู้เจตนารมณ์จากคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง ผ่านเทคโนโลยีนวัตกรรมและการสื่อสารที่ทันสมัย แล้วปัจจุบันคุณก้าวทันและพร้อมจะเรียนรู้เทคโนโลยีหรือสิ่งใหม่ๆแล้วหรือยัง